สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านของคุณยายเนาะจะมาสอบถามแนวทางของคุณยายเป็นโค้งสุดท้ายอืมยายเป็นไงยายร้อนไหม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ร้อนแล้วแดดนั่น
อืมร้อนเนาะ
ข่าวเขาบอกว่าร้อน หนาวตอนเช้าร้อนตอนกลางวันล่ะ
อ๋อหนาวตอนเช้าร้อนตอนกลางวัน สมพอแต่ไม่สบายกันนั่นเนาะ
จะสบายไอกลางคืนก็เย็นก็ไอคอกแคกโอ้
อืม
สบายแล้ว
ไม่สบายกันหลายคนนี่เลยยายเนาะ เป็นไงเรื่องยายสุขภาพร่างกายดีไหมกินข้าวได้หลายไหม
โอ้ยข้าวก็กินคือเคยกินแหละให้ว่าละพี่
กินแต่พี่เดียวอืมเพิ่งกินข้าวเช้าเมื่อกี้นี่นี่ยาย
กินนะ กินข้าวเช้าเมื่อกี้อิ่มเมื่อกี้
อืม
มันไม่ค่อยหิวก็ลุกขึ้นก็แต่นมก็ไม่ค่อยกินอีกอย่าง
ตอน นมไม่ค่อยได้กิน ปกติตื่นเช้ามาจะกินนมเนี่ย
เออลุกขึ้นกินข้าวกินนม ก็เลยไม่เห็นได้กินสองสามวันนี่นม
อ๋อเอากินนมอ่ะเดี๋ยวแอดมินซื้อมาให้สกินก็จะซื้อมาให้อีกหมดหรือยังละนม
แล้วสี่กล่องมันว่า
อ๋อสี่สี่กล่องอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาให้เนาะรอบหน้ารอบนี้ซื้อหมากมาหมากเริ่มแพงแล้วเนาะยายเนาะข้าวหน้าร้อน เริ่มแพงแล้วหมากข้าวหน้าร้อน
เลย
อืมทีนี้ยายหลังจากปล่อยชุดต่องวดไปไอ้ต่องวดยายฝันว่ายังไงนะ ต่องวดฝันต่องวดน่ะ
ฝันว่า
อืม
ก็ขนมจีนมาให้ไอ้กุ้งมาขนมจีนมาให้กิน
อื ม กุ้ง
เออกุ้ง เอาขนมจีน
อืม
เอาขนมจีนมาให้ยาย
ครับ
เออแล้วก็ไอ้ถั่วงอกมันถั่วงอกสด
ครับ
ก็เลยบ่นว่าถั่วงอกจะไม่ให้ได้ลวกนะเอาถั่วงอกสดมาให้ยาย
อืม
อ่าไอ้กุ้ง
เออ ตั้งแต่ต่องวดเลยนี่
นั่นแหละ เออตั้งแต่ตรงวดนะต่อสายรอบ
อื ม
สามวัน
อืม อืม
สามวันเนี่ยฝัน
ครับ
นั่นเนี่ย
ครับ
ก็เลยมาก็เลย
กุ้ง
ฟังอาจารย์สังเทศน์เนี่ย
เออ
ว่าเดินทัศดง
อาจารย์อาจารย์ว่าไงนะยาย
อ่า
เดินเดินธุดงค์
อ่าเดินเดินธุดงค์
อ๋อ
ก็เลยไป ปางกดอยู่ก็ไปชา
เออ
ไปชาวัด อันก็เลยนั่ง สมาธิ
ครับ
นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็วัดน่ะตีละครั้ง ตีละครั้งไปบิณฑบาต
อ๋อป่าช้าเนี่ยมันอยู่ติดวัดนี่ยาย
ไปชามันอยู่รอวัดท่านก็ได้ยินระฆัง
อ๋อ เออ
ได้ยินระฆังตี ท่านก็เลยนึกเอ้ยระฆังอาจจะมาตีกินดึกกินดื่นให้ไปบิณฑบาตอะไรถือว่าดึกว่ะ
มันยังไม่ทันได้เช้าเนี่ย
ยังไม่ทันเช้าเลยเลยท่านมาดู นาฬิกาท่านว่า สองสี่ห้า
อื
อ่า
ม อ่าปกติพระเขาบิณฑบาตตีห้าไม่ใช่เนี่ย อันนี้บิณตีระฆังแต่ตีสองเลยนะยาย
เออโซโซตีโซมันท่านเห็นว่าท่านไปดูน่ะนะเห็นเห็นสองสี่ห้า
อ๋อท่านไม่ได้บอกตีสอง
เมื่อเวลาบอกว่าตีสอง ว่าไง
อืม
สองสี่ห้าทำไมจะให้ลุกอะไรจะดึกกว่านี้
อ๋อสองสี่ห้า
เออท่านมาดูโทรทัศน์ท่านนะ เวลาน่ะสองสี่ห้า
อืมท่านบอกเป็นปริศนาได้ไง
เออท่านว่าอย่างนี้
อ๋อ
ทำไมจะให้ลูกไปบิณฑบาตอาจจะดึกกว่านี้
ไปเป็นพระธุดงค์ไปเดินธุดงค์
เดินจะดง
อืมเดินธุดงค์ไปนอน
หลายองค์ด้วยกันท่านว่าไม่ได้แต่เองหรอก
อืม
ไปกลางโกดนอนอยู่ว่าประชา
ก็ป่าช้านะยาย
อ่าก็ประชา
อืม
ประชาน่ะอยู่ โรวัดมันก็ไม่โรทลายลงก็ไปวัดท่านเนี่ยรู้แต่ได้ยินละครั้งเนาะ
ครับ
เออทำไมตีละครั้งอะไรจะดึกกว่านี้
อืม
ท่านก็ว่า
ครับ
มาดูก็ เห็นสองสี่ห้า
สองสี่ห้า
เอ
ดูเวลาตอนที่ตีระฆังนะนี่
อ นั่นแหละเวลาท่านท่านตีละครั้งน่ะก็วัดน่ะสองสี่ห้า
ครับ
อันนี้เลยท่านก็เลยเล่าอย่างนี
อื้ มท่านก็เลยบอกเป็นปริศนา
เออท่านเลยบอกอย่างนี้
ครับอืมบอกเป็นปริศนาเนาะยายเนาะ
เออท่านว่างี้
เออ
ก็เลยจำได้แต่แค่สองสี่ห้านี่
ตีเอาเองยาย
เออตีเอาไม่ใช่ตีท่านดู
<chuckles> เออ
ท่านเห็น
เนี่ย
ท่านเห็นว่าเอาเวลามันสองสี่ห้าว่างี้ทำไม จะดึกวันนี้ท่านว่างี้
อืม ครับ
ท่านก็ไม่ได้บอกผมแกะไปไอ้ดอกท่านพิจารณาให้อย่างนี้น่ะ
เออ บอกเป็นในๆนิดนึง
เออ
อืมก็ไม่ต้องได้บอกตรงๆแล้วเนาะยายเนาะ
เออ เออ
เออ
แล้วท่านก็ คงจะไปห้าไปหก อย่าลืมเด้อว่าอย่างนี
อ๋อ้แปดหก
เออไปหก
เออ อาจารย์ท่านเดียวกันนั่นเลยยาย
เออ
อย่าลืมเด้ออย่างงี้นี่
เออท่านไม่เคยว่าพูดมากหรอกท่าน
อืม
เทศองค์เดียว
อืมครับ
ท่านไม่บอกชื่อเลยไม่รู้จักชื่อท่านนะ
เออดีแล้วไม่ไม่ต้องบอกดอก
บอกท่านไม่ออก
แต่ว่าท่านอาจจะแม่นอยู่หรอกเนาะยายเนาะ แม่นอยู่
ท่านไม่เคยพูดจักทีอะไรอย่างนี้นะไม่เคยได้ยินจักทีอะไรอย่าง
เออ เออ ไม่เคยได้ยินท่านพูดจักทีเนาะ
ไม่เคยพระองค์ไหนไม่เคยได้ยินพูดอย่างนี้นะ
อ๋อ
พูดเพิ่งได้ยินนี่นะ
โอ้แต่ว่าได้ยินใหม่ๆนี่ท่านมักจะแม่นเนาะยายเนาะ
พูดถึงว่า
เออถูกสามตัวเลยเนาะยายเนาะแต่ก่อนนะ
อืม
แต่เองบางทียายจดไว้ยายก็แต่ก่อนนะที่ว่าท่านบอกใหม่ๆยายก็จดไว้แต่ว่ายายก็ไม่ได้ตาม
เออ ไม่ได้ตาม
มันก็ออกสามตัวนะ
มันก็ออก
เออ
ว่า
ตัวแต่ก่อนก็ไม่ได้ออกช่องจดไว้เฉยๆ
เออ
อันนี้ก็จดด้วยออกช่องด้วยเนาะยายเนาะ
เออ ท่านพูดเท่านี้แหละ
อืม
แล้วท่านพูดแล้วท่านก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า
อืมครับ
ท่านท่านบอกอย่างนั้น
เออ
พูดดาหัวดา
ครับ
เออ
หรือจะตีตีเป็นตัวอื่นหน่อยนี่ยายก็ไม่ตีหรอกเนาะท่านบอกเป็นปริศนาเด้เนาะ
ตีไปยังไงก็ท่านพูดอย่างนี้
เออก็ เออก็ท่านบอกอยู่แล้วสองสี่ห้าเนาะ
เออก็สองสี่ห้า
อืม
แปดเจ็ดแปดหก ว่างี้
อืมแปดห้าแปดหก
เออเป็น
<chuckles>
เป็นห้าเป็นหก
แปดเจ็ด
นี่เราเป็นเจ็ดเป็นหกดูเนี่ย
เออ
ท่านว่างี้ก็ลองลองตามไปอย่างนี้เอ๊ะ
อ๋อ แปดหกก็มีอยู่แล้วดิยาย
มีแล้วนี่
มีแล้ว
เออมีแล้วก็แล้ว
แปดหกอาจารย์ท่านบอกไว้แต่ต่องวดเอง
เออเออเออ
แปดหกแปดเก้านะ
เออนั่นแหละมันก็โกงกันอีก
โกงการอีกอืม
โกงกันอ้าว อืมแล้วก็สามตัวเนี่ยก็สองสี่ห้ากัน
เรา
ลองไป
เออยายได้เอาไปนอนทับยังสองสี่ห้า
วันนั้นทำเมื่อคืนนี่ก็บอกว่าไม่เห็นฝัน
เงียบเลยดิยาย
เออเงียบมันก็จะอยู่แล้วว่า
เออ อยู่เลยวะยาย
ก็เห็นว่าอะไรต่ออะไร ไอ้ก็ไม่รู้เองก็หลงก็ไม่รู้
เออฝันหลงเลยวะเนาะ
เออ
แล้วแล้วยายได้ฝันเห็นคนตายไหมงวดนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเนี่ย
นะ
อ๋อ หรือว่าจะไม่มีศูนย์หรอวะหนองยายงวดงวดนี้
ก็ยายว่าจะซื้อสามศูนย์สี่ศูนย์
อ๋อยายว่าจะไอ้นี่เลขใครยาย
เลขรถบัสความเอ๊ะ
อืมครับดีแล้วยายไม่ต้องซื้อเลขเจ้าของหรอกให้เลขเจ้าของมันออกไปงวดนี้
อืม เออ
เอฟ ซี จะได้มีโชคมีลาภเด้ง
เออสามไว้เจ้ารถไหนมัน หลายสิบ สิบแปด สิบแปดคน
อืมครับ
เดี๋ยวทะเบียนรถสามศูนย์สี่ศูนย์
อ๋อแอนรถบัสเข้าแล้วนี่
เออ
เลขดังได้ดังยาย จะไม่อั้นนี่ไง
ดัง เฮ้ยกี่เรือนี่
อั้นไปแล้วว่าสามศูนย์สี่ศูนย์นี่แหละมันจะออกตัวที่ยายให้เดี๋ยวสองสี่ห้านี่แหละงวดนี้นี่
เนาะ
เออ
ออกกันนี่แหละ
จะมันจะออกไอ้ตัวนี่สองสี่ห้า เอฟ ซี ถูกสามตัวอะไรอย่างใหญ่
อืม ออก
อืม
ออกไป
ครับแล้วก็อัน ที่ว่าฝันว่าเห็นคนชื่อกุ้งนี่เอาอันขนมจีนมาให้ยายก็เลยตีเป็นเลขสี่เก้าเจ็ดอย่างงี้นี่ยาย
เออ สี่เก้า
อืมผมเป็นผู้หญิงเนาะ
สี่สี่เก้าเจ็ดสี่เก้าสี่
ผู้หญิงก็สี่
สี่เก้าเจ็ดอาจจะเดี๋ยวก็เอาไป
สี่เก้าเจ็ดเองก็ผู้หญิงก็สี่เชื่อกุ้งก็เก้าขนมจีนก็เจ็ดก็สี่เก้าเจ็ด
เออ เออ เออ
อืม
เออ ไม่เห็นเลย
ยายชอบตัวไหนงั้นที่ว่าให้มาทั้งหมดเลย
โอ้ย ยายก็ชอบคือกันหมดนะยาย <laughs> เออ
ชอบหมดเลยนี่ยาย อือฮึ ยายชอบหมดเลย
แต่ว่ามันไม่ได้ฝันเห็นคนตายสักทีแล้วน่ะงวดนี้น่ะ
อืม จักงวดนี้มันจะมีศูนย์ไหมล่ะยาย
ยังว่านี่นะ
แต่ว่างวดก่อนก็ไม่ได้ฝันเห็นคนตายแต่ว่ามันออกศูนย์ห้ามันออกห้าศูนย์
ก็ยังไม่ เออเออ
เออ
แน่นอนกันไหน
เออบางทีก็ฝันเห็นบางทีก็ไม่ได้ฝันเห็น
เออเออนี่ก็นี่ก็ทุกทีคนความรู้ว่าตายกันเลยก็ยังจะมีศูนย์ไรคนรอบบ้านก็ตายอะไรอย่างนี้
อื
โอ้ยจะมีศูนย์มันว่านี่
ม อืม แต่ว่าอาจารย์ท่านบอกไม่มีศูนย์เลยเหรอยาย ไม่เป็นไรหรอกเอาตามอาจารย์นี่แหละเพราะอาจารย์ท่านก็บอกแม่นของท่านดี
เออเอา เออเอา ที่ถูกก็จะทำไงเนาะ
อืมมีเป็นแนวทางนะยายเนาะถูกเดิงผิดเดิงเป็นธรรมดานั่นแหละ
เออ โอ้ยถูกสูงวันรวยตายมาเลย
อ้าวยายก็ถูกบ่อยได้แต่ก่อนน่ะ
แต่ก่อนถูกบ่อยยังวะ
ถูกกี่งวดยายแต่ก่อน
โอ้ถูกทุกงวดเลยน่ะถูกเดือนมาเข้ามาในปีนี้น่ะเงียบปิ๊กเลย
อืม แต่ก่อนที่ว่าอาจารย์บอกใหม่ๆน่ะถูกตอนนั้นน่ะถูกจน
เออเนี่ย ถูกทั้งหลังทั้งบนแต่มันถูกแต่สองตัวน่ะดิ
อืม
สามมันไม่ได้อะ อันนี้เนี่ยเงียบกิ๊กเลย
ถูกประมาณกี่งวดยายแต่ก่อนกี่งวดได้ยายได้นับไหม
สี่งวดห้างวดแล้ววะ
ห้างวดห้างวดหกงวดแล้วถึงไหมหก
ติดกันอืม เออ
ห้าหกงวดเนาะยายเนาะ
หกหกเจ็ดงวดนะ
เออหกเจ็ดงวดเนาะยายเนาะ
เอ อ
ถูกหลายงวด
ถูกถูกงวดไปเลยน่ะ
เออ เพราะว่ายายนี่ก็โอ้ยแต่ก่อนนี่เขารู้จักหมดได้ยายเขารู้จักหมดแต่ว่าเลขยายนี่โอ้ยดังหมดเองยายแต่ก่อนเนี่ย
อืม อืม
แต่ว่าหลังๆมาตั้งแต่เข้าปีหกแปดมานี่ก็ถูกเดือนลุดเดือนลุดเดิงเนาะยายเนาะ
อืม
อืมเป็นก็อันเจ้าที่เขาให้เองเราเองเอาไม่ถูกแล้ววะ
แม่นว่าเขาหายเลยเองเอาไม่ได้สักที
ฝันแม่นจนนะบางทีก็ฝันจ่อๆบางทีก็ซื้อไม่ถูกเนาะยายเนาะ
เออ
อืม
ยากจะทำไงมันแต่มันก็ค่อยหลงดานน่ะนะเดี๋ยวนี้น่ะ
อืม ครับ
ไม่เหมือนก่อน
อืม
ก่อนนี่ถูกทุกงวดเลยแหละ
ฝันแม่นด้วยเนาะยายแต่ก่อนนะ
ฝันแม่นด้วยเดี๋ยวนี้ฝันก็ขึ้นที่ จำบึงไม่จำบึงมันแม่เลย
อืมทรงจะเคลื่อนๆนิดหนึ่งนะแต่ก่อนไอ้เดี๋ยวนี้เนี่ย
เอ้ ยเอ้ย หลายเรื่องเท่าไหร่
อืม
วันนี้ฝันแน่นอนอยู่ ถ้าศูนย์มันก็ทำถ้าออกศูนย์มันก็ มันอันหนึ่งศูนย์สองนี่มัน เป็นเลขใบที่ทินนะดิ
อ๋อเลขปฏิทิน
อืมเขาเขียนไว้หัวมันอย่างนี้แหละ
อ๋อเลขปฏิทินยายไปได้มาจากไหนอีก
อ่าไอ้ที่ทินเขาจ่ายมาทุกปี
อ๋อเลขปฏิทิน
เออ มันมี
อืม
หนึ่งศูนย์สอง
อืม
อยู่ข้างบนอย่างนี้นะ
อ๋อเลขปฏิทินเขา
จำ อ่าถ้าแม่นมัน
อืม อ่ะให้อันถ้าถ้าผู้ชมเอาไปนี่ดูก็ได้เนาะหนึ่งศูนย์สองลองดูนะยายเนาะ
อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าของเองนี่เอาแต่เลขอาจารย์ก็ได้เนาะยายเนาะ บอกบอก เอฟ ซี ว่าหนึ่งศูนย์สองเผื่อ เอฟ ซี เขาชอบหนึ่งศูนย์สอง
อ่า เออนั่นแหละบอกบอกเขาไปเผื่อเขาชอบ
เออเผื่อเขาชอบ
เขาไม่ชอบก็แล้วไป
เขาไม่ชอบไอ้ตัวนี้ก็ไม่ชอบไอ้ตัวเลขอาจารย์นี่ก็เอาอันปฏิทินของยายก็ได้เนาะ
อ่า
หนึ่งศูนย์สองเลขปฏิทินเขา
หนึ่งศูนย์สอง
อืม ไอ้งวดนั้นก็บ้านเลขที่บ้านยายเพียนน่ะหนึ่งศูนย์สองก็ไม่ออกเนาะยายเนาะ
อ่า
ใช่ไหม หนึ่งศูนย์สองที่ว่าฝันเห็นว่าไปบ้านยายเพียนไปเอาขนมน่ะ
สองศูนย์สองไง
เออสองศูนย์สอง
ไม่แม่นหนึ่งก็ไหนสอง
อืมครับ แล้วก็ไอ้แปดแปดสองนี่ยายอาจารย์ท่านบอกมานี่
อืม
แปดแปดสองเนาะ
เออแปดแปดสอง
อืมมันตรงก็รถมันตรงกับทะเบียนรถแอดมินพอดีเลยยาย
อืม
แปดแปดหนึ่งสอง
อืม
ทะเบียนรถแอดมิน
อืม อืม
มันจะออกตัวนี้เนี่ยแปดแปดสองเนี่ยนี่
ว่าหนึ่งสองมันก็ได้ดิออกได้ดิมันศูนย์
อื
ก็มันมีหนึ่งศูนย์สองเนี่ยมันก็หนึ่งสองสองหนึ่งสอง
ม อืม
สองศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
หนึ่งสองสองหนึ่งก็ หกสาม
อืม
ลงลงไป
อืม
แล้วก็เลขของแม่ของอาจารย์ท่านหนึ่งที่เสียชีวิตอายุแปดสิบสองปีเนาะอย่า
เด็กมัน
เออเออ
ลืมนำเนาะแปดแปดสอง
เลขอาจารย์แปดสอง
เออเออ เออแปดสอง
ตรงกัน
เออ
ตรงกันกับอัน
อายุแปดสอง
อาจารย์อันแม่อาจารย์เสียอีก
ค่ะ
แปดสิบสอง
อืมอืมไอ
และแล้วก็อย่าลืมความฝันของคุณยายที่ว่าได้กุ้งนะคะคุณยายตีเป็นสี่เก้าเจ็ด
อืม
วันนี้
อืม
เออ
มาสรุปทั้งหมดเลยเนาะ
อืมอืมเอาแค่นี้แหละแล้วมันจะหลายตัวเนี่ยเนาะเผลอๆไอ้ตัวที่ให้มาแต่แรกนั้นมันถูกแล้ว
ไอ อ่า ยายแก้วยายแก้วตายอายุแปดสิบสอง
อืม อ๋อ
ชื่อแก้ว
ครับ แต่อาจารย์ท่านก็มาบอกซ้ำว่าแปดแปดสอง
อืม
อืมสลับเอาก็ได้ทำไมแปดแปดสองกับสองแปดแปดแปดสองแปดอย่างงี้ไป
เออแปดสองแปดสองแปดแปด
อืม
อืมออกมันไม่ออกได้แปดแปดมันออกที่เจ็ดแล้วมันจะมาแปดแปดอีกนี่
เอาจักแล้วเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดนี่
ไม่แน่หรอก
<chuckles>
มันออกได้หมด
อืม เน้นเน้นตัวไหนยายครับ
โอ้ยยายเน้นเนี่ยมันเน้นไม่เป็นเลยทีเนี่ยมันชอบไปได้หมดเลยกูซื้อแล้วกูซื้อยาวรีบถ้าได้ซื้อนะ
ชอบ ตัวตัวชอบ <chuckles>
เหลือสิบบาทสิบบาทสิบบาท
เออถ้าชอบชอบทุกตัวนี่ยาย
อืมถ้าถูกมาก็ได้ที่สองร้อยก็เอาไป
ขาดทุนอีกขาดทุนอีก <chuckles>
อ่าไม่ขาดออกแต่สองร้อยสามร้อย
อืม อืม
ไม่ไม่ ไม่เคยได้มาก
อืมถ้างั้นก็ยายชอบทุกตัวเนาะยายเนาะ
เออ
งวดนี้เน้นทุกตัวเลย
เน้นทุกตัวแหละมันฝันคือคือ
เออ
แต่แต่ว่ามันเป็นไม่จะออกตัวไหนฉันได้เลย
ออกนี่นี่เลยเนาะยายเนาะ
เออออกไม่นี่ฉันได้เลย
อืมทรงฝันที่ก็คือได้นะยายงวดนี้
อืม
ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลข
นี่ก็ได้กิน ก็ ก็เอาไอ้เลขไอ้ นั่นที่นอนทับเอาตัวไหนก็ไม่รู้หรอก
ครับ
ลงอีก ท่านนี้ก็ฝันว่าได้กินขนมห่อไง
ตอนไหนอีกแหละ
เขาห่อมาห่อขนมน่ะห่อมาให้กิน
ใครห่อมาให้อีกอะ
ไม่รู้จักใครมันเอาขนมห่อมาให้กิน
อืม ฝันนานเลยนี่ยายขนมห่อเนี่ย
ขึ้นก่อน มาขึ้นก่อนก่อนนี่แหละ
อ๋อเพิ่งจำได้นี่ยาย
เออเพิ่งนึกเห็น
อ๋อเพิ่งนึกเห็นนี่เราอายุหลายแล้วก็หลงๆลืมๆเลยยายเนาะ
อืม ลงลืมไป
อืม ว่าฝันถี่แล้วยายเนาะฝันได้กินขนมห่อ
ได้กินขนมขนมห่อ
อืม
ขนมห่อเอ๊ะขนมห่อมันเปลี่ยนมันมาเป็นสินๆอะไรอีกแหละ
เออ
ห้าห่อก็ห้าห่อก็หก
โอ้มันจะออกอีกตัวนี้ละว่าสี่เก้าเจ็ดนี่ละว่ายายเพราะว่าหลังจากปล่อยเลขฝันเห็น
เออ นั่นแหละมันปล่อยไปแล้วยังมาฝันนี่นะ
กุ้ง เออ นั่นแหละ มันจะถูกไอ้ตัวนี้ละวะ
ใช่ ที่ซื้อไอ้ตัวนี้แล้วว่าไอ้กุ้งไอ้เก้านี่ว่าขนมจีนเนี่ย
เออกุ้งเงินยายกุ้งเอาขนมจีนมาให้นี่ละวะ
อืม
อืมแต่ถ้าไม่ถูกกัน
เออ
นั่นก็จะถูกแปดแปดสองนี่แหละยาย เนาะ
อืมอืม
เออ ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขนะครับยายฝันดีแล้วนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะครับขอบคุณครับไปไปไป
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายโค้งสุดท้ายมีเพิ่มมาแนวทางของปู่สองสี่ห้านะคะ ก็บอกตั้งแต่ทีแรกมีแปดหกแล้วก็แปดแปดสองนะคะความฝันคุณยายสี่เก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ